สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสองคนตาเล็กเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนมาปลูกผักกาดขาวปลีนะคะ อีกแบบวิธีหนึ่งนะคะ เมื่อวันก่อนเราพาปลูกแบบวิธีการเพาะกล้าผักสลัดในกระบะนะคะ วันนี้แหวนก็จะพามาปลูกอีกแบบวิธีหนึ่งนะคะ คือการถอนกล้าผักนะคะ จากแปลง เอาไปปลูกใหม่นะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้ผักเหี่ยวนะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จ แต่วิธีที่เราเพาะกล้าในกระบะนะคะ วิธีนั้นคือปลูกเสร็จปุ๊บเราก็สามารถโรยปุ๋ยรองพื้นได้นะคะ แล้วต้นของเขาก็จะไม่เหี่ยว แต่วิธีนี้เป็นวิธีหนึ่ง ถ้าใครไม่เพาะกล้ากับผักกับกระบะนะคะ เราก็จะเพาะลงแปลงแบบนี้นะคะ พอถึงเวลาที่กล้าผักเขาโตขนาดนี้นะคะ เราก็จะถอนต้นกล้าแล้วก็เอาไปปลูกอีกแปลงหนึ่งนะคะ แต่วิธีนี้จะทำให้กล้าผักของเรานะคะ ต้นเหี่ยวนะคะ ถ้าอากาศร้อนก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันในการฟื้นตัวของกล้าผักนะคะ แต่ถ้าอากาศไม่ร้อนมาก อากาศเย็นไม่มีแดดนะคะ แค่วันหนึ่งต้นกล้าผักสลัด โอ้ ต้นกล้าผักของเราก็สามารถฟื้นแล้วนะคะ อันนี้ตาเล็กก็จะถอนใส่ภาชนะที่เราเตรียมนะคะ เพื่อที่จะย้ายแปลงไปปลูกอีกแปลงหนึ่งนะคะ เราก็จะเลือกต้นที่สมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์แข็งแรง นี่ก็จะเป็นกล้าผักของเรานะคะ แหวนซื้อ มันเป็นซอง มันไม่ใช่เป็นกระป๋องนะคะ ถ้าเป็นกระป๋อง มันก็จะเป็นผักกาดขาวที่หนักกว่านี้นะคะ หัวก็ตกอยู่ประมาณ 1 กิโลหรือว่ากิโลกว่านะคะ แต่แหวนจะเลือกเอาเป็นซองนะคะ เพราะว่าหัวของเขาจะไม่ใหญ่มากเกินไป เพราะว่าแหวนจะขายอยู่ที่หัวละ 10 บาท ก็ตกอยู่ที่หัวละประมาณครึ่งกิโลนะคะ หรือไม่ก็ประมาณ 6 ถึง 7 ขีดนะคะ แหวนก็จะขายแค่ 10 บาท แล้วก็ขายง่ายกว่าหัวใหญ่ด้วยนะคะ หนึ่งซอง 120 บาทนะคะ เยอะมากเลยค่ะเมล็ด งอกแทบจะทุกเมล็ดนะคะ งอกหนามากเลย ยาวไปนู่นนะคะ ข้างๆของเราอันนี้ก็จะเป็นแปลงของหอมแบ่งนะคะ ส่วนทางนู้นก็จะเป็นกวางตุ้งนะคะ กำลังดอก อันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแหวนปลูกตั้งแต่แหวนหว่านเมล็ดตั้งแต่ฝนยังไม่หยุดตกนะคะ มันงอกแค่นิดเดียว แล้วก็มีทั้งหอยแล้วก็หนอนกินนะคะ มันก็เลยอยู่นิดนึงแหวนซื้อมาเพาะใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นผักที่เราเตรียมนะคะ เราก็จะถอนประมาณนี้เราก็จะไปปลูกก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาถอนใหม่อีกรอบค่ะ บาย นี่ก็จะเป็นฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เราปลูก ปีนี้ยังไม่ค่อยมีผักมากนะคะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นผักสลัด ทางนั้นก็จะเป็นกระเพรากะเพรา อะไร นี่ก็จะเป็นแปลงที่เราถ่ายเมื่อครั้งก่อนนะคะ เป็นทุ่งนา อันนี้เราก็จะเริ่มเตรียมดินแล้วนะคะ เตรียมดินที่จะปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ เราปลูกไปทั้งหมดนู่นสุดไปทางนู่นเลยค่ะ อันนี้ก็จะประมาณ1ไร่นะคะ กับทุ่งนา นี่ก็จะเป็นผักกาดขาวเมื่อวันก่อนที่แหวนลงคลิปไปนะคะ ที่แหวนปลูกแบบเพาะในกระบะนะคะ พอเราย้ายลงดินปุ๊บเขาก็จะไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็จะตั้งตัวได้เร็วนะคะ ที่แหวนปลูกเสร็จปุ๊บแหวนหว่านปุ๋ยพร้อมนะคะ ผักกำลังสวยเลยนะคะ นี่กำลังสวยนะคะ เพราะว่าวิธีนี้ผักต้นกล้าผักของเราจะไม่เหี่ยวนะคะ เราสามารถตั้งตัวได้เร็ว อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการย้ายกล้าผักจากแปลงอื่นนะคะ ลงอีกแปลงหนึ่งนะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้ผักชะงักการเติบโตไปสักประมาณ 2-3 วันนะคะ เพราะว่าเราย้ายเราถอน ตาเล็กก็จะเอามาปลูกนะคะ เว้นระยะห่างเหมือนเดิม ดินนี้จะเป็นดินนานะคะ แหวนก็จะใส่ขี้วัวผสม ดินนา มันทำได้หลายแปลงอยู่นะคะ แหวนก็จะปลูกให้เต็มหมดนู่นเลย ในตาเล็กเตรียมแปลงได้2แปลงนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูก2แปลงก่อน หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำเช้ากลางวันเย็นนะคะ แต่ถ้าแดดออกมากเกินไปนะคะ ทำให้ดินแห้ง ผักก็จะเหี่ยวนะคะ เราก็จะแนะนำให้รดตอนกลางวันก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขาจับรากได้แล้ว เขาตั้งตัวได้แล้วนะคะ ก็จะรดแค่เช้าแล้วก็เย็นนะคะ แต่วิธีนี้ปลูกเสร็จใส่ปุ๋ยเหมือนวิธีครั้งก่อนที่แหวนลงคลิปไป อันนี้ไม่ได้นะคะ ปลูกเสร็จต้องรอให้น้องเขาตั้งตัวก่อน จับรากได้ก่อนนะคะ ค่อยใส่ปุ๋ยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมแหวนก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ